สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับ การที่ผมไป ดูงานที่ชลบุรีมานะครับ ก็ มีจุดบกพร่อง ก็ พอสมควรนะครับ แล้วก็ทำการแก้เพื่อที่จะ ติดตั้งโครงหลังคา หลังคาชุดนี้เป็นหลังคาไอโซวอลนะครับ ก็ เป็นหลังคาคล้ายๆแซนด์วิชอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากโครงสร้าง ไม่แข็งแรงครับผม ก็เลย เจ้าของบ้านอยากให้เข้าไปชมนะครับว่ามันเป็นแบบนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ คุยกันนะครับ ก็ทำการแก้ใหม่นะครับผมก็ ใช้ทีมงานของผมนะครับเข้าไป แก้ไขนะครับ ก็ตอนนี้ มาถึงวันแรกก็ลุยงานเลยครับกลางคืนครับผม เพราะว่าระยะเวลาค่อนข้าง กระชับนะครับผม แล้วผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ พอไปถึงก็ต้องให้ทีมงานเข้าเลยครับผมเพื่อที่จะ กระชับเวลาในการทำงานนะครับ แล้วก็แก้ไขหลังคาให้ทันฝนนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ได้มีการเปียกชื้นนะครับ ก็พอดีครับทำเสร็จเรียบร้อย มันจะไปยังไงได้ครับ มุง เปิด ไปอยู่ฝั่งนี้
ถ้าเสียบเข้าได้มันก็พอได้
มาดูนะครับ ก็จะเป็นผนังแซนด์วิช เดี๋ยว ช่างกำลังค่อยๆเดินนะครับผม <laughs> โอเครูปแบบการยึดหลังคานะครับ จะเป็น แผ่นหลังคาเมทัลชีทซึ่งที่จะใช้เป็นผนังก็ได้นะครับโอเค จะเป็นประมาณนี้แซนด์วิชหมายถึงอะไรนะน่าจะประมาณนี้นะครับ มีโฟมอยู่ข้างในนะครับแซนด์วิชส่วนการยึดเกาะนี่เราจะต้องใช้เป็นการงัดนะครับ เขาเรียกอะไรนะหนีบใช่ไหม ครับการยิง ทีมงานเยี่ยมครับผม เอาแผ่นมา 4.70 4.7 4.7 อันนี้ยึดด้านปลายนะครับ ก็จะเจาะ ปุ๊กเสร็จแล้วก็เอ้ยเขาเรียกอะไรนะเจาะรู <laughs> ไม่ใช่เจาะปุ๊ก แล้วก็เอารีเวทยิงครับ ทันสมัยไหมครับนี่ดูรีเวทยิงอย่างแจ๋วเลย แน่นปึ๊กครับผมนี่ครับการติดตั้ง โอเค ก็จะเป็นการหนีบอย่างนี้นะครับนี่ครับ เป็นจากการหนีบแผ่นนะครับนี่ตัวหนีบ ก็คือนำแผ่นนะครับมันจะเป็นเขี้ยวนะครับเนี่ยมันจะเป็นเขี้ยว เนี่ยเราต้องยึดทุกนี่ไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้แผ่นมันแน่น พอยิงแผ่นแน่นเสร็จนะครับมันจะต้องมี ริเวตเนี่ยครับยิงริเวตนำก่อนก็ได้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าช่างเรา น่าจะได้ที่แล้ว <laughs> วิชาวันเดียวพอครับ <laughs> เรื่องเด็กๆครับอย่างนี้ เนอะไม่ต้องเรียนเยอะนะครับ นี่ครับ โอเคเรายิงเสร็จเราก็หนีบเลยครับ นี่ครับ หนีบจบหนึ่งแผ่นก็เสร็จแล้วครับ ประมาณเหมือนเป็นตัวล็อก นี่ครับ จบครับผม จบเสร็จยิงรีเวทนี่ครับนี่มาดูด้านนี้เดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่งก็จะมาประกบด้านนี้ ประกบเสร็จแล้วก็ยิงนะครับนี่อันนี้เป็นตัวฉากตั้งเสร็จ เอาแผ่นมายิงติดปุ๊บ พอยิงติดปุ๊บเสร็จแล้วประกบครับผม โอเคประมาณนี้
พับเข้าสนิทเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อีกแล้วอาจารย์ก็คนนี้กว่า
เนี่ยมึงไกทอดแล้วกัน
อะไร
เซนครึ่ง
เซนครึ่งเลยใช่ไหมอันเนี้ยเพราะว่าไม่มีตัวรับข้างล่างไง เซนครึ่งเอ้าแล้วก็ใช้อะไรไอ้แม่แรง นี่ครับ โครงสร้างสุด อันนี้กำลังไล่ขึ้น เอา ใกล้แล้วอีก เซน นิดๆ
ยังไง
ฮะ
เต้
对呀，你是咋去月的呀？那样呀？
อ่ะ
ฮะ
อ๋อโอเคแต้มเลยได้แล้วนะครับระดับข้างหนึ่ง
น้องชายกำลังทาล็อกซอยภายนอกค่ะ งานค่อนข้างละเอียดเลยใช้เป็นแปรงทาสีแทนค่ะ ช้าหน่อยแต่ชัวร์ค่ะ
ที่เรายังไม่ได้ฉีดล็อกซอยลงไปจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนหลังจากเวลาลูบนะครับ จะมีเศษดินร่วงลงมาแล้วก็ติดอยู่ที่ มือที่เราลูบนะครับ ซอยไปแล้ว2วันนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือจะไม่มีเศษฝุ่นหรือเศษดินจากก้อนอิฐติดออกมาจากที่มือเรานะครับ หลังจากที่เราสัมผัสหรือลูบไปนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือน้ำยาตัวที่เราใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยา ล็อกซอยนะครับ อัตราการผสมอยู่ที่1:8นะครับ น้ำยาดีมากเลยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็คือในส่วนโซนบ้านดินของผมนะครับ โซนด้านหน้านี่คือจะเป็นโซนระเบียงที่ทำไว้ออกมาดูพระอาทิตย์ตอนขึ้นนะครับ สามารถนั่งจิบกาแฟได้ แล้วก็โดยเข้ามาได้ทางด้านในนะครับ ด้านในด้านนี้ก็คือตรงข้างในส่วนข้างล่างนี่คือจะเป็นห้องโถงนะครับ แล้วก็คือจะมีชั้นลอยที่ทำเป็นห้องนอนได้นะครับ แล้วก็จะมีบันไดวนขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คือตรงโซนชั้นบนนะครับ จะสามารถมีระเบียงออกไปดูพระอาทิตย์ตกดินตอนช่วงเย็นได้นะครับ จะเป็นตัวระเบียงตัว L ล้อมรอบนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวโซนระเบียงด้านนอกที่จะออกมาไว้ชมพระอาทิตย์นะครับ ในช่วงตอนเย็น เป็นโซนประมาณนี้นะครับ ก็ในโซนระเบียงอีกด้านหนึ่งข้างหลังของตัวบ้านข้างๆนะครับ ที่สามารถขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตกดินได้ในช่วงตอนเย็นครับ ต่อมาในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นโซนห้องน้ำนะครับ มันก็จะเป็นโซนห้องน้ำ โซนห้องน้ำตรงนี้สามารถออกมาที่จะมีห้องน้ำออกมาเป็นกึ่ง outdoor ได้ด้วยนะครับโซนด้านหลังเอ่ย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนอ่างล้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ เธอออกมาด้านนี้ก็จะเป็น ระเบียงหน้าบ้านสามารถไปชม นั่งจิบกาแฟชมพระอาทิตย์ได้เหมือนเช่นกันนะครับ
เผื่อท่านไหนสนใจนะครับรถ Isuzu คันนี้นะครับผ่อนมาแล้ว3ปีนะครับก็ เจ้าของอยากจะขายดาวนะครับในราคา 100,000 บาทรถปี 2022 นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมทางบ้านดินที่ชลบุรีเขาครับสำหรับรถใหม่นะครับที่เจ้าของขับเพียงท่านเดียวนะครับและไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับเผื่อท่านใดสนใจครับผม
ดีค่ะคุณใหญ่ที่คุณใหญ่ถามพี่ว่าทำไมถึงอยากทำบ้าน มีแรงบันดาลใจจากอะไรแล้วทำไมต้องเป็นบ้านดิน ซึ่งพี่อยากได้บ้านสักหลังหนึ่งซึ่งอุณหภูมิมันเย็น พี่ก็พอทราบคร่าวๆว่าบ้านดินมันเย็น พี่เลยคิดว่าถ้าตอนเนี้ยมันมีสภาวะโลกร้อนมาบ้านดินถ้ามันมาตอบโจทย์ตรงนี้มันทำให้บ้านเย็นได้ พี่ก็อยากได้บ้านสักหลังในชีวิต พี่ฝันอยากมีบ้านดินมาก ตอนนี้พี่ปั้นก้อนเองเรียบร้อยเตรียมก้อนไว้ทั้งหมดเตรียมแบบบ้านไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ลองก่อเองแล้วมันก่อไม่ตรงพี่เลยต้องอาศัยว่าคุณใหญ่ช่วยพี่หน่อยส่งทีมมาทำให้พี่นิดนึงนะ พี่อยากมีบ้านดินจริงๆอยากมีบ้านสักหลังนึงคุณใหญ่ช่วยพี่หน่อยนะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับก็เป็นที่มาของ ทำบ้านดินที่ชลบุรีหลังที่2นะครับ ก็ พี่เขาไว้วางใจ จากการแก้งานในหลังแรกนะครับเป็นที่เรียบร้อยก็เลย มาคุยกัน ถึงบ้านหลังที่2ต่อนะครับก็ ให้คุมการทำงานตั้งแต่ฐานรากนะครับแล้วก็เปลี่ยน ช่าง ชุดที่ทำชุดแรกนะครับเป็นชุดนี้ของผมเองทั้งหมดนะครับและเป็นการคุมงานของผมเอง ทุกขั้นตอนนะครับการออกแบบก็ ทางเจ้าของบ้านนำแบบมาให้รับชมคร่าวๆนะครับและเราก็ทำการ ปรับเปลี่ยนให้ได้ตามความต้องการของเจ้าของบ้านนะครับ เลยมาเป็นบ้านดินชลบุรีหลังที่2หลังนี้นะครับก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวรอ ให้ทีมงานของผมเทพื้น แล้วก็เทคานบนเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วผมจะ ขึ้นไปทำการก่อบ้านดินหลังที่2ที่ชลบุรีหลังนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปดูงานสักประมาณ1อาทิตย์นะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะไปเรียนรู้
สวัสดีครับ
บ้านดินที่ชลบุรีนะครับ
ก็ สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะ ไปเรียนรู้นะครับการทำบ้านดินที่ชลบุรีนะครับสำหรับท่านที่อยากจะไปเรียนรู้เลยนะครับแล้วก็ ไปทำงานจริงนะครับก่อจริงนะครับ ผมจะขึ้นไปประมาณช่วง ไม่ปลายเดือน กุมภาก็ต้นเดือนมีนาเนี่ยนะครับ ผมจะขึ้นไปก่อแล้วก็ ขึ้นโครงหลังคานะครับมุงหลังคาให้เสร็จก่อนนะครับก่อนที่ จะถึงหน้าฝนนะครับทีนี้ใครสนใจก็ ติดต่อมาครับผม เนื่องจากผมเคยทำให้ไปเรียนรู้ฟรีเลยเนาะตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวถ้าใครจะเข้าไปเรียนรู้ ที่ บ้านดิน ชลบุรีเนี่ยครับก็ รอบนี้จะมีค่าใช้จ่ายสักท่านละ50 บาทนะครับก็เป็น น้ำพักน้ำแรงให้เจ้าบ้านเขานะครับประมาณนี้ ก็ ใครสนใจก็มาครับผม50 บาท สำหรับการเรียนรู้ ไม่แพงครับผมก็ ผมจะมาพูดสั้นๆประมาณนี้นะเนื่องจาก เดี๋ยวจะรีบตัดต่อคลิปทั้งหมดนะครับให้รับชมนะครับการทำงานตั้งแต่ฐานราก จนถึง การเทคานบนวางระบบน้ำดีน้ำเสีย การก่อขึ้นโครงหลังคา พร้อมทั้งมุงหลังคานะครับเสร็จสรรพนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนจะค่อยๆทยอยให้รับชมไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าใครอยากจะไป ตามที่ผมต้องการนะครับจอง โทรมาติดต่อไว้ก่อนนะครับจะได้รู้ว่าประมาณไหนช่วงไหนที่แท้จริงนะครับ แต่มีค่าใช้จ่ายท่านละ50 บาทครับผม ที่จะ เข้าไปชมนะครับ เข้าไปเรียนรู้บ้านดินที่ชลบุรีนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ